โอเคครับ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องของการขึ้นรูปทรงพื้นฐานไปแล้วเนาะทีนี้ อี พี นี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องการปรับแต่งต่างๆ หรือการใส่ modifier ให้กับโมเดลนั่นเอง โดยผมจะขอเริ่มจาก โมเดลตัวกลางจรวดก่อนเลยนะแล้วกันนะฮะ ก็คือตัว body มัน ให้เราเนี่ย ทำการกด tab ก่อน เพื่อดูว่าเส้นของเราเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยมากแค่ไหนนะก่อนใส่ โอเคครับ ขออนุญาตใช้กล้อง ด้านด้านข้างฮะโอเค เพื่อให้เห็นเป็นมุมมุมนี้นะ โอเค โดยผมจะแนะนำก็คือการกั้นเส้นนะที่เขาเรียกว่าการ bevel เนาะ ก็คือ ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมานะ ตาม face ข้างล่างตรงนี้นะฮะให้เลือกเป็น edge เป็น edge mode นะคือโหมดเส้นอย่างนี้นะ edit mode ให้เลือกเป็นโหมดเส้นอย่างนี้นะ แล้วก็ กดที่เส้นนะฮะ โดยเราอ่ะจะต้องกด alternate ร่วมไปด้วยคือกด alternate แล้วก็เส้นนะฮะเพื่อให้มันเลือกเส้นเป็นเขาเรียกว่า edge loop ทั้งหมด จากนั้นให้กด Ctrl B หรือคำสั่ง bevel ขึ้นมานะฮะ ก็คือค่อยๆค่อยๆเพิ่มนะเราสามารถกด shift เพื่อเลื่อนเพื่อเลื่อนช้าๆได้นะฮะกด shift เพื่อเป็นการเลื่อนช้าๆ โดยเราก็สามารถเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เพิ่มได้ว่าจะเพิ่มให้เส้นมีกี่เส้น โดยผมเนี่ยแนะนำให้มี สาม เส้นก็เพียงพอแล้วนะครับอ่าขึ้นมาสักนิดนึงประมาณนึงฮะโอเคครับ อ่าเราสังเกตว่าอ่าโมเดลเราจะมีเส้นเพิ่มครับมันจะหนาๆหนาๆหน่อย โอเคครับจากนั้นมากล้องมุมหลักนะฮะมุมขวา แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการ add modify โดยการมาที่ตัว อ่า property ของตัวไขควงอ่าประแจนะฮะขอขออภัยประแจนะฮะให้เรากดเข้าไปเลือกคำว่า add modify มาดูตรงอ่ามาดูตรง generate นะฮะให้เลือกเป็น subdivision surface นะฮะให้คลิกเข้าไป เราจะเห็นว่าวัตถุเนี่ยมันจะมีรูปทรงที่มนขึ้นนะฮะแล้วเส้นมันจะเพิ่มขึ้น โดยเรามาดูตรงกรอบตรงนี้ฮะเราจะสามารถเพิ่มเลเวลใน viewport ได้ สมมุติผมเพิ่มเป็น สอง ก็จะ smooth มากขึ้น ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้เป็น หนึ่ง ก่อนนะฮะ จากนั้นผมก็ ทำการคลิกขวาเพื่อ shade smooth นะฮะ ทำไมถึงต้อง shade smooth เพราะว่าถ้าเราไม่ shade smooth เนี่ย สมมติผมกลับไป shade flat อาจจะมีเส้นเหมือนเดิม จะทำให้โมเดลของเราเนี่ยมันดูไม่เรียบเนียนฮะ ก็คือให้ทำการ shade smooth ไปด้วย โมเดลเราจะเรียบเนียนขึ้น ในระหว่างนี้เนี่ยที่เรา shade smooth ไปแล้วก็สามารถที่จะกด subdivision เป็นสอง level ขึ้นได้นะฮะเพื่อให้วัตถุเนี่ยมีความมนมากขึ้นนะฮะ โอเคครับ เห็นไหมเราสังเกตว่าวัตถุเราก็จะมนสวยมากขึ้น โดยผมให้ข้อสังเกตจุดหนึ่งคือ เราจะเห็นข้างบนสุดเนี่ยมันจะมีเป็นเส้นๆเส้นๆใช่ไหมฮะ ในจุดนี้เราสามารถกั้นเส้นเพิ่มได้อีกทีก็คือกด Ctrl R ครับกั้นเส้นไป กั้นเส้นไปใกล้ๆก็ได้ฮะอย่างนี้ ก็ได้เพื่อเพื่อลบรอยหยักๆนะฮะ โอเคครับเราก็จะเห็นว่าจรวดของเราเนี่ย มนสวยแล้ว ต่อมาก็ใส่ subdivision ให้กับวงกลมก็ได้นะฮะโดยวงกลมผมขออนุญาตกดเลขเจ็ดมาดูมุม top view ผมอะรู้สึกว่าตอนนี้วงกลมที่เรามีเนี่ยมันใหญ่มาก ผมจะขอทำการสเกลนะฮะ โดยผมอะจะกดคลิกขวา ทุกคนทำตามนะ คลิกขวามาตรง set origin ครับ ให้ทุกคนเลือกเป็น origin to geometry ครับ คือการเซต จุดของวัตถุเนี่ยให้อยู่กึ่งกลางโมเดล เพื่อการแก้ไขที่ง่ายขึ้น ให้เราทำการกด S scale ตามแกน X นะครับ ค่อยๆ scale B B ลงหน่อยนะฮะ โอเค จากนั้นก็ให้เรามาดูดูมุมฮะ ผมกดเลขหนึ่งดูมุม กด G X นะครับ ขยับ ผมกด R rotate ขึ้นไปสักหน่อยนะฮะ โดยการ rotate เนี่ยเราเราก็สามารถกดมากดเครื่องมือทางซ้ายนี่ได้ครับว่า rotate เพื่ออใช้เมาส์ในการควบคุมนะขออนุญาตนะ โอเคครับ หลังจากเราได้ที่เรียบร้อยแล้วก็ โดยตัว sphere เนี่ย ปกติจะมีเส้นเยอะอยู่แล้ว เรา จะ subdivision ก็ได้หรือไม่ต้อง subdivision ก็ได้นะฮะ ในที่นี้ผมจะไม่ทำการ subdivision เนื่องจากว่ามันมีเส้นค่อนข้างเพียงพอแล้ว ผมก็จะทำการ shade smooth ไปเลยนะ ก็จะมนกลมสวยงาม ต่อมาผมเนี่ยต้องการที่จะให้มี ตัวกระจกเนี่ยสองด้านนะฮะผมขออนุญาตเลื่อนอีกนิดนึงฮะ จี เอ็กซ์ ไปอีกหน่อย โอเคครับ ผมเนี่ยต้องการให้มันมีกระจกสองด้านเนาะ ตอนนี้เราจะเห็นว่ากระจกมีด้านเดียว ครับผม ก็ให้เราเนี่ยทำการกดที่วงกลมฮะ ทีนี้จะเป็น modify ตัวที่สองนะครับ ก็คือกดที่ไขควงขออภัยครับประแจเหมือนเดิมฮะ แล้วก็กด add modify เข้ามาปุ๊บ ให้เราเลือกเป็น คำสั่ง mirror นะฮะ mirror modify นะฮะ กดเข้าไป จากนั้นเราจะเห็นว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมจะใช้ตัวช่วยคือตัว empty นะฮะ ให้เรากด shift A ฮะ เลือกมาที่ empty ฮะ empty แปลว่าพื้นที่ว่างเนาะ ให้เราใช้เป็นแกนแบบ plane axis นะ คือแกนแบบ อ่ารอบด้านเลย กดเป็น plane axis ขออภัยนะฮะ ขออภัยฮะอ่า ผมขออนุญาตทำการ delete ทิ้งไปก่อน โอเค จะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งคือ เราจะสังเกตว่าจุด world origin เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ ให้เรากด shift S เลือก cursor to world origin ฮะ หรือกดเลขหนึ่ง origin มันจะมาอยู่ตรงกลางนะฮะ จากนั้นให้เราทำการ shift A ใหม่ empty ใหม่นะฮะ plane axis เข้ามาก่อน จากนั้นเรามองไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่ามันมันทับตัวจรวดอยู่ ก็ให้เรากด G Z ขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะ สามารถสเกลได้ก็ได้นะ แล้วก็ผมก็จะ mirror ตัวกระจกมาใหม่ ก็ add mirror แล้วก็ใช้เป็น eyedropper ก็ได้ฮะ หรือจะใช้เป็นตัวนี้เลือก empty อย่างนี้ฮะ เห็นไหมมันจะสมมาตรกันสองฝั่งเลย เท่ากันแน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วง จากนั้นถ้าเราเสร็จสรรพแล้วเราก็กด Ctrl A หรือว่ากดลูกศรชี้ลงตรง modify ก็ apply ไปได้เลย โดยหลังจากที่เรา apply ไปเนี่ย เราก็สามารถลบตัว empty ไปได้นะฮะ เนื่องจากว่าเรา apply modifier ไปแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ อ่าทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมีกระจกสองด้านแล้วฮะ ต่อมาในส่วนของ อ่าขาฮะ ผมก็จะทำการเช็คตัว shape อีกทีว่าอยู่ในลักษณะแบบไหนนะฮะ โดยตอนนี้ผมมารู้สึกว่ามันแคบไป ตัว shape ของขาเนี่ยมันบี้ไปหน่อย ผมก็จะทำการ set origin to geometry ใหม่ แล้วก็กด S Y ครับ อขออภัยฮะ S X ครับผมแกน Z ครับผม ในจุดนี้เราสามารถดัด shape ได้เพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถที่จะกดกด แท็บเข้า edit mode กด vertex นะฮะ vertex จะได้ดัดจุดง่ายๆ ก็ผมก็จะขออนุญาตทำการเอาจุดออกมาสักหน่อย อย่างนี้นะผมอาจจะเลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้นะ ค่อยๆดัดนะ เราก็ค่อยๆดัด shape ดัด shape ไป ให้มันให้มัน สวยงามแล้วก็ เนี่ย แล้วก็หลังจากที่เรา ทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็เราพอใจใน shape ที่เราดัดแล้วฮะ ก็ ให้เราทำการลบตัวที่เรายังไม่ได้ดัดเนาะตอนแรกผมมีสองฝั่ง ผมก็ขออนุญาตลบอีกฝั่งไปเลย เพราะว่าจะได้เหมือนเหมือนกัน ทีนี้คำสั่งต่อมาที่ผมมาใช้ก็คือตัว bevel เหมือนเดิมฮะ ผมมีข้อแนะนำว่า ทุกครั้งที่เราทำโมเดลเนี่ย เราควรจะ bevel เก็บขอบ เนื่องจากว่าการการเพิ่มเส้น bevel หรือการกั้นเส้นเพิ่มขอบเนี่ย จะทำให้เวลาเรา subdivision เนี่ย วัตถุของเรามันจะไม่เสียรูปทรงนะฮะ ให้เราทำการกด Shift Alternate Click ที่เส้นเส้นขอบของมันฮะให้ทุกด้านเลยก็คือด้านบน สอง ด้านล่างอีก สอง นะฮะ แบบนี้นะฮะ จากนั้นเราก็กด Ctrl B อ่ะกด Shift ด้วยฮะค่อยๆเลื่อนช้าๆสามารถเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ได้ แต่โดยหลักผมจะแนะนำคือสาม segment พอนะฮะเนื่องจากว่าเส้นค่อนข้างเพียงพอในการที่จะรักษาวัตถุแล้ว ครับหลังจากที่เราได้ ตัว shape แล้วก็ อีกนิดนึงฮะเราก็มาเช็ครายละเอียดอีกทีได้ว่าเราขาดตรงไหน ตอนนี้ผมมารู้สึกว่าข้างล่างยังแคบไปอยู่ ผมก็จะ สเกลออกมานะฮะ เป็น S S X ไปนะขออภัย S X ไปหน่อยนะฮะ โอเคครับ ให้มันมี shape สักหน่อย แล้วก็ผมก็ลอง add modify subdivision surface นะเราจะสังเกตว่า เราสังเกตว่าวัตถุเนี่ยมันมีการรักษารูปทรงที่ค่อนข้างโอเคนะ แต่ก็จะมีข้างหน้าหน่อยก็สามารถเก็บได้ก็คือ Ctrl R กั้นเส้นเก็บเข้าไปก็ได้นะฮะ แล้วก็ Ctrl R ข้างล่างกั้นเส้นเก็บเข้าไป เพื่อรักษา shape ให้ได้มากที่สุด จากนั้นผมก็จะใช้สักสอง viewport อ่าขออภัยฮะ ใช้สักสอง level ของ subdivision แล้วกัน พอเสร็จแล้วก็คลิกขวา shade smooth ฮะเนี่ยฮะก็จะสังเกตว่า วัตถุของเราก็จะมีความมนมากขึ้นแล้วนะ ต่อมาขอใช้กล้อง Top View ฮะโดยผมเนี่ย จะทำการ ให้มันมีสี่ด้านเลยเนาะสี่ทิศเลยคือบนล่างซ้ายขวาเลยก็ ให้ทำการกด Shift D แล้วก็ R ขออภัยนะ โอเคอ๋อผม โอเคผมขออนุญาตย้ายจุดกันนะ อ่าต้องกดที่ คลิกขวา set origin to ทรี ดี cursor นะฮะโอเคทีนี้ได้แล้วล่ะก็กด Shift D แล้วก็ตัว R กับ Z นะฮะอ่าเดี๋ยวจะเลื่อนแบบนี้แล้วให้พิมพ์เลขเก้าสิบปึ๊บโดยเราก็ทำอย่างนี้ไปทุกมุมฮะ R Z เก้าสิบ Shift D R Z เก้าสิบ ขอไปฮะเก้าสิบ ขอไปฮะ Shift D R Z เก้าสิบโอเคครับ โอเคเนาะ เราจะสังเกตได้ว่ามันก็มีสี่ด้านที่เท่ากันแล้วนะฮะเนื่องจากว่าเราใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดเราเราสังเกตว่าจรวดเราเริ่มเป็นรูปทรงจรวดจริงๆละ โดยการใส่ modify ในที่นี้ผมจะขอไม่ apply ตัว subdivision นะฮะเนื่องจากว่าการ apply subdivision เนี่ยจะทำให้มีเส้นของวัตถุเรามีมากขึ้นทำให้บางทีถ้าเราจะกลับมาแก้ไขโมเดลเนี่ย หรือแก้ไขวัตถุของเราเนี่ยมันจะแก้ไขค่อนข้างยากนะฮะก็เลยว่าผมจะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนต่อมาผมขออนุญาตมาดูตัวฐานไฟนะฮะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันจะเข้าไปแก้ไขยากเนื่องจากว่ามันอยู่ข้างล่างเนี่ยผมแนะนำให้เรากดอ่า backslash ตรง numpad นะฮะตรงแถวตรงตัวเลขของแป้นพิมพ์เราฮะกด backslash ไปมันคือการเข้า local view หรือ isolate view นะฮะเป็นโหมดแบบว่าเจาะจงไปที่วัตถุนั้นชิ้นเดียว เราสังเกตว่าผมอยากทำแบบเป็นปล่องของไฟออกมาเนาะทีเนี้ยผมก็จะทำการ อ่า Ctrl A ก่อน ตรงนี้สำคัญมากนะฮะเนื่องจากว่าการ apply พวกนี้คือการ apply reset ค่าของตัวโมเดลเราทำให้เราแก้ไขได้ง่ายขึ้นในครั้งต่อไปนะฮะผมก็แนะนำเป็นคำสั่ง all transforms นะฮะมันก็จะแก้ไขทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น scale ตัว move หรือตัวหมุนเนี่ยก็คือจะ reset ไปเป็นศูนย์ใหม่เพื่อให้กลับมาแก้ไขได้ง่ายขึ้นก็ all transform ไปเลย จากนั้นเราสังเกตได้ว่า ผมเนี่ย ยังไม่ได้เจาะรูอะไรเลยเนาะเพราะผมต้องการทำเป็นปล่องไฟนะทีนี้ให้เราหมุนกล้องมาดูด้านล่างนะ โดยรวม shape แล้วผมรู้สึกยัง ต้องเพิ่มอีกหน่อยนะต้องต้องลดไปอีกหน่อยขออภัยฮะต้องต้องย่อไปอีกหน่อยก็คือผมจะกด S Y ขออภัย S X ครับ แล้วค่อยๆ หรืออาจจะ S ไปเลยโดยรวมก็ได้อย่างนี้ก็ได้เช่นกันฮะแล้วก็ผมขอปรับ vertex ลงมาหน่อย โอเครู้สึกสูงไป จากนั้นก็เลื่อนมาที่ face ด้านล่างนะฮะ เราจะเห็นเป็น face ใช้เป็นเป็น face mode นะฮะเป็นโหมดพื้นผิวนะฮะใน edit คือตัวนี้นะฮะ vertex Edge แล้วก็ Face นะครับเราใช้เป็น Face รอบนี้ก็คือกด Inset นะฮะคำสั่ง Inset ต่อมา ก็คือกด I Inset เข้าไป จากนั้นก็กดตัว E extrude นะฮะ ขึ้นไปสักเล็กน้อยไม่ต้องเยอะประมาณนี้ก็ได้ เนื่องจากเป็นการเจาะเจาะรูไปนะ จากนั้นสิ่งสำคัญอย่างที่ผมบอกก็คืออ การ bevel เหมือนเดิม ก็คือให้เลือกขอบ ทุกอย่างที่เป็นขอบต้อง bevel ให้หมดนะฮะผมก็เลือกมาเลยขอบ อย่างนี้นะฮะ จากนั้นผมก็ดูการ bevel Ctrl B กด Shift ไปด้วย ค่อยๆเลื่อนแล้วก็ค่อยๆเลื่อน segment สาม segment เหมือนเดิมฮะผมโดยปกติผมทำผมใช้สาม segment นะ โอเคครับ จากนั้น จากนั้นก็ปรับจูนสักหน่อยฮะกดอ่า vertex ฮะเป็นรูปจุดอย่างนี้ลากครอบข้างในฮะกดตัว G Z ครับขยับขึ้นมากด S ครับ scale อีกหน่อย เพื่อให้มันรับรูปทรงฮะขออภัยฮะยังมีขั้นตอนหนึ่งอ่า แนะนำว่าถ้า face ไหนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้เนี่ยผมแนะนำให้กดไปที่ face นะฮะ edit mode ที่ face ผมรู้สึกว่าด้านบนเนี่ยไม่ได้ใช้ ผมก็จะกด face ด้านบนแล้วก็กด X ใช้ อ่า delete face ปุ๊บออกไป ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ใช้ฮะเลยจะลบออกไป ทีนี้ก็จะได้ละ ทีนี้ก็พอเราเสร็จสรรพจัดเรียบร้อยแล้วก็ให้เรามาที่ add modify subdivision surface อ่าเราจะเห็นว่ามันมันรักษารูปทรงได้ดีมากนะคลิกขวา shade smooth ครับผมโดยผมก็จะกั้นเส้นไปอีกหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวโมเดลมัน ข้างในเนี่ยมันมีความขรุขระก็กั้นเส้นเพิ่มไปโอเคครับ อืม อ่าโอเคสวยงามมากขึ้น ผมรู้สึกว่าผมปรับแค่หนึ่งก็โอเคแล้วโอเคข้างในแต่จริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกครับเราไม่ต้องกั้นเส้นเพื่อแต่ ผมกั้นเส้นเพื่ออ่า block shape ไว้ให้หมดนะฮะ เพราะว่ายังไงข้างในเรามองไม่เห็นอยู่แล้วอ่ะจากนั้นเราอยากจะกลับไปให้ไม่มีตัวจรวดแล้วก็กด backslash อีกทีจะกลับไปไม่มีจรวด อ่ะทีนี้ก็ผมก็แนะนำผมก็จะกด G Z ขึ้นไปสักหน่อยนะให้มันกินไปเลยอ่าโอเค ตัวไฟอ่ะตัวไฟ อ่ะตัวไฟนี้เราจะเห็นว่าเราใช้ plane เนาะใน episode ที่แล้วเราเราใช้ plane กันทีเนี้ย plane เนี่ยมันจะเป็นวัตถุสองมิติคือแกน x กับ y เนาะมันยังไม่มีความนูนความลึกอะไรก็ให้เราออกมาใส่ modify ฮะเป็น modify ของ solidify เพิ่มขึ้นมา จากนั้นเราเห็นค่า thickness ไหมฮะก็ให้เลื่อน thickness ไป จะเลื่อนลบหรือบวกก็ได้ไม่มีผลฮะในตอนนี้อ่ะผมเลื่อนเป็นบวกแล้วกัน ผมเอาสักพิมพ์เราสามารถพิมพ์เลขก็ได้ฮะอาจจะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หรืออาจจะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็ได้อ่ะผมรู้สึกว่าประมาณนี้กำลังดีแล้วก็ apply ไปเลยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น apply ไปเลยนะ โอเคครับผมก็จะดันขึ้นไปในปล่องจรวดนะฮะโอเคครับดันมาแกน แกน x เล็กน้อยนะฮะโอเคครับ อขอ set origin ใหม่ to geometry ฮะเพื่อความง่าย เราสังเกตว่ามันยังใหญ่อยู่ก็ ก็สเกลไป สเกลได้นะ อ่า จี วาย ฮะ โอเค ขออนุญาต จี แซด ไปหน่อยฮะ ผมขออนุญาตสเกลทั้งโดยโดยรวมโดยรวมดีกว่าฮะ S กลับมา ตรงนี้จะเราก็ดัด shape ไปได้ตามอิสระตามใจชอบเราเลยนะให้เรารู้สึกว่ามันเพียงพอสำหรับเราแล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าขอผมขออนุญาตกด back อ่า back back slash นะฮะเพื่อเข้า local view เราจะเห็นว่ามันไฟเนี่ยยังมีความเหลี่ยมความมนอยู่ฮะยังดูไม่ค่อยสวยนะก็คือ ผมเนี่ยก็จะกด modify ก็คือใช้ตัว subdivision ไปนะ โดยทั้งหมดเนี่ยเราก็จะทำการกั้นเส้นไปให้หมดเลยนะเนื่องจากว่าเนี่ยเราสังเกตว่าเราไม่ได้กั้นเส้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกรูปทรงมันจะเสียหมดนะฮะวัตถุมันจะไม่สวยเราก็ต้องกั้นเส้นไปโดยผมจะกด Ctrl R ฮะ Ctrl R เลื่อนซ้าย Ctrl R ปุ๊บเลื่อนขวา เห็นไหมเริ่มเริ่มเป็นทรงละอันทีนี้ยังขาดอยู่ก็ Ctrl R เลื่อนขึ้นบน Ctrl R ลงล่าง อ่ะทีนี้ก็เราจะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันจะมีความหยิกหยักนะก็คือให้เรากั้นเส้นทุกขอบทุกเส้นเลยนะก็คือ Ctrl R ข้างใน ปึ๊บเลื่อนไปทางซ้าย Ctrl R เลื่อนทางขวา Ctrl R เลื่อนทางซ้าย Ctrl R เลื่อนทางขวา ค่อยทำไปนะ แล้วเราจะสังเกตว่าเชฟมันจะสวยงามขึ้นนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะก็ให้เรากดคลิกขวา Shade Smooth นะฮะ อ่ะเราสังเกตว่าวัตถุเนี่ยมันดูมีความมนขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมใช้แค่หนึ่งหนึ่งเลเวลใน viewport ก็พอฮะ ทีนี้ก็กด backslash ออกมาอ่าเราจะเห็นว่าไฟเนี่ยดูมีความมนมากขึ้นดู shape มันดูแบบว่ามี อ่า ความเรียบเนียนมากขึ้นนะ อ่าหนึ่ง ทีนี้นะผมอยากจะได้ไฟแบบว่า มีสักสองดวงไฟท้ายไอ้เทอร์โบฮะต้องการมีสักสองไฟก็ผมก็จะกด Shift D ออกมาแล้วก็เลื่อนไปตามแกน X นะฮะ เอาติดติดกันจากนั้นกด S scale มันลงไปแล้วก็กด G Z ขึ้นไปนะ เป็นไฟไฟไฟเล็กนะฮะไฟรองอ่าเราสังเกตว่าเนี่ย ผมอาจจะดันเข้าไปอีกหน่อย โอเคปุ๊บ เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีไฟรองมาด้วยนะฮะทั้งหมดผมก็จะทำการกด G Z ขึ้นไปเยอะๆเลย โอเคก็จะได้ประมาณนี้ ผมแนะนำให้ทุกคนลองเช็ควัตถุโดยรวมอีกทีนะว่า มีจุดไหนที่เรายังไม่ได้ใส่ modify อะไรนู่นนี่นั่นนะ แต่ผมคิดว่าผมใส่หมดแล้วนะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับในส่วนของอการใส่ modifier ทั้ง สาม แบบหลักๆเนาะก็ modify หลักๆเนี่ยที่เราใช้ ที่ผมจะแนะนำให้ใช้ให้ต้องต้องรู้จักเนี่ยก็คือตัว subdivision surface คือตัวที่ หนึ่ง เลย เนื่องจากว่าหลายๆโมเดลหลายๆการทำงานของ ทรี ดี เนี่ยจะใช้ตัว subdivision ที่เยอะมากนะฮะ อันดับที่ สอง คืออ่า mirror ฮะ mirror mirror คือการทำให้วัตถุมันสมมาตรกันด้านซ้ายขวาหน้าหลังเนาะเหมือนกระจกสะท้อน แล้วก็อันสุดท้ายอันที่ สาม คือ solidify คือการเพิ่มความหนาของวัตถุ สมมุติเรามีวัตถุแบบ plane อย่างเงี้ยที่มันเป็น สอง มิติ x y แล้วก็ เพิ่มความหนาความนูนขึ้นมาให้มันดูเป็น ทรี ดี นะฮะ ครับผมสาม modify หลักนี้ที่อยากให้ทุกคนจำไว้เนาะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้เรื่อง modify ก็จะมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวใน episode ต่อไปจะเป็นเรื่องของการใส่ material ละ ทีนี้เราจะมาใส่สีกันดีกว่าว่าเราจะใส่สีแบบไหนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับ